สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปอิ่มอร่อยที่ร้าน NAMA Japanese and Seafood Buffet นะร้านอยู่ชั้น 24 โรงแรมเซ็นทรัลแกรนด์เซ็นทรัลเวิลด์ครับ ร้านนามะความดังของเขาเนี่ยไม่มีแผ่วเลยนะครับ ผมจองล่วงหน้ามาประมาณ 1 เดือน ได้คิวรอบบ่าย 2 วันที่ 31 ธันวาคม เรามาเริ่มกันที่โซนของทอดก่อนครับ ซึ่งโซนของทอดเนี่ยก็มีหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อชุบแป้งทอด หอยนางรมชุบแป้งทอด เกี๊ยวซ่า ทาโกยากิ เทมปุระกุ้งทอดอะไรเงี้ย ผักทอดต่างๆ ผักชุบแป้งทอดต่างๆ ก็มี พวกของทอดผมแนะนำว่าควรเลือกตักนะครับ ที่เวลาเชฟเขาทำขึ้นมาจากเตาใหม่ๆ มันจะอร่อยครับ ถ้าทิ้งไว้นานถึงจะกรอบ แต่ว่าความอร่อยมันก็จะ drop หายลงไปเยอะพอสมควร โซนติดกับของทอดก็จะเป็นพวกของดองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งดอง หอยเชลล์ดองสไตล์แบบเผ็ดแบบเกาหลี หรือว่าเป็นปลาแซลมอนดองกุ้งดองซีอิ๊วแบบเกาหลีก็มีครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ทานเมนูเซตนี้เลยเพราะผมไม่ค่อยชอบทานแบบพวกของดองแบบนี้ แต่ว่าเพื่อนๆที่ไปด้วยกันเนี่ยเขาบอกว่าสดอร่อยรสชาติซอสต่างๆ หรือว่าซีอิ๊วต่างๆเนี่ย รสชาติกำลังดีครับ เรามาดูที่โซนสลัดบาร์กันบ้างครับ ก็มีผักสลัดเยอะแยะมากมาย มีผลไม้ว่าจะเป็น แตงโมต่างๆนะครับ ก็อยู่ในโซนนี้ก็มีซอสสลัดเนี่ยเยอะแยะเลยส่วนที่เป็นไฮไลท์ก็อยู่ติดกันครับ อันนี้ก็คือส่วนที่เราสามารถทำข้าวหน้าด้งได้จากอาหารทะเลสดๆ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งหวานหอยโฮตาเตะแซลมอนไข่ปลาแซลมอนปูอัดอะไรต่างๆ ก็มี อันนี้เป็นพวกเมนูซีฟู้ด on ice ก็มีทั้งหอยแมงภู่นะครับ หอยนางรมกุ้งต้มแล้ว ปูต้มแล้วเนี่ยก็มีถ้าเกิดใครชอบพวกซีฟู้ดผมว่าน่าจะถูกใจเลยเพราะว่าเขามีทุกอย่างหอยเหยอะไรเนี่ยมีหลากหลายชนิดครับ อันนี้เป็นมุมข้าวหน้าด้งเราจะตักเป็นข้าวหรือจะทานแบบเกาเหลาก็ได้ก็คือไม่ใส่ข้าวเลยก็ได้นะ ก็ตักได้ตามปริมาณที่คุณชอบเลยอยากจะทานสิ่งไหนเราก็หยิบเกาคีบได้เลยครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นสไตล์แบบบุฟเฟ่ในโรงแรมญี่ปุ่นนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นครับ ขนมหวานเนี่ยก็มีหลากหลายทั้งแบบที่เป็นสไตล์ญี่ปุ่น แล้วก็เป็นพวกขนมชีสเค้กต่างๆ ซึ่งขนมบางอย่างเราสามารถสั่งได้จากสมาร์ทโฟนเรานะครับในเมนูในสมาร์ทโฟนได้เลยบางอย่าง เราก็มาสามารถที่จะมารับจากเคาน์เตอร์ขนมหวานได้เลยอย่างอันนี้ผมก็มารับจากเคาน์เตอร์ขนมหวานครับก็จะมีทั้งพานาคอตต้ารสชาติต่างๆ โมจิต่างๆนะครับก็มีหลายรูปแบบให้เราเลือกทานได้อย่างที่เราต้องการเลยเขาจะเสิร์ฟมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ อย่างที่โชว์ในนี้เลยจำนวนชิ้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นวาซาบิก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอสก็ได้ชีสเค้กก็มีหลายอย่างนะครับที่เป็นมัทฉะกับตัวนี้ที่เป็นเลมอนกับบลูเบอรี่เนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่ารสชาติดีครับจานนี้เป็นข้าวหน้าด้งแต่ผมทำเป็นแบบเกาเหลาก็คือใส่อาหารทะเลที่ชอบมา ส่วนอิคุระเนี่ยผมทานได้ไม่เยอะสำหรับร้านนี้เพราะว่ามันค่อนข้างเค็มเกินไปสำหรับผมแต่ปลาอื่นสดดีสะอาดผมชอบครับ กุ้งกังทูน่าสับใส่ไข่หอยเม่น อันนี้สั่งไป4แต่มาแค่ชิ้นเดียวรสชาติดีนะ ไม่มีอะไรคาวครับ ส่วนพวกซูชิอ่ะผมอยากจะมีข้อตำหนินิดนึงก็คือสั่งไปแต่ละครั้งออกมาช้ามากๆในครั้งที่ผมไปทานนะผมทานได้แค่2เซตเพราะว่ารอเซตหนึ่งนานครับเซตหนึ่งอ่ะประมาณ10นาทีถึง20นาทีการเสิร์ฟทิ้งช่วงนานไปทำให้ทานได้ไม่ต่อเนื่องเนื้อปลาต่างๆทำออกมาได้ดีสดสะอาดไม่มีกลิ่นคาวหรือว่ามีเมือกปลาติดมาหอยโอตาเตะหรือว่าหอยเชลล์ญี่ปุ่นเนี่ยสดรสชาติหวานดีมากครับ ทูน่าอันนี้ที่มีการป้ายซอสมันเนี้ยผมว่าซอสเขาทำมาได้ดีประเภทแบบนี้ผมจะไม่จิ้มพวกวาซาบิหรือโซยุนะเพราะว่าซอสที่เขาป้ายบนเนื้อปลาเนี่ยเขามีการปรุงรสมาเรียบร้อยแล้วครับ ส่วนอันนี้เป็นฮามาจิซาซิมินะครับผมสั่งมาต่างหากหั่นมาชิ้นหนากำลังพอดีไม่หนาแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปทำให้ทานแล้วไม่รู้สึกเลี่ยนนะครับอันนี้จะเป็นแซลมอนนะที่ทำมาคล้ายๆหมี่เย็นครับคล้ายๆโซบะหมี่เย็นก็คือเขาจะซอยมาเป็นเส้นๆแล้วทานกับน้ำคล้ายๆน้ำพอนสึนะครับเป็นซอสโซยุแบบพอนสึรสชาติดีทานแล้วอร่อยถือว่าเป็นเมนูที่ create มาได้ดีส่วนนี้เป็นกุ้งหวาน burn แล้วก็ราดซอสไข่เมนทาโกะมาครับอันนี้ผมไม่ค่อยชอบกุ้งเท่าไหร่เพราะกุ้งมันมีกลิ่นคาวครับแต่รสชาติของตัวซอสไข่เมนทาโกะดีครับ เมนูนี้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทางร้านปรับปรุงครับในการเสิร์ฟเพราะว่า ปลาไหล burn ไฟมาเนี่ยเย็นชืดเลยครับเหมือน burn ไว้นานแล้วมาเสิร์ฟช้าทำให้พวกตัวซอสต่างๆมันเหนียวติดตัวปลาไปหมดเลยครับทำให้ความอร่อยเนี่ยลดลงไปเยอะครับ อันนี้เป็นเมนูเนื้อวากิวย่างแล้วก็ยำมานะครับตัวเนื้อวากิวเนี่ยนุ่มหอมย่างมาสุกกำลังดีครับ น้ำบ๊วยโซดาแก้วนี้นะครับสามารถกดสั่งได้จากในเมนูในสมาร์ทโฟนได้เลยนะครับเขาจะไม่มีเสิร์ฟแบบ refill นะเราต้องกดสั่งรสชาติเนี่ยเปรี้ยวหวานเค็ม หอมกลิ่นบ๊วยนะครับแล้วก็มีน้ำโซดาในทานแล้วสดชื่นมากๆเลยช่วยตัดเลี่ยนพวกเมนูอาหารที่เราทานไปได้ดีเลยครับ มาถึงจานพรีเมียมที่เป็นไฮไลท์ของมื้อนี้ครับนามะฮอนมากุโร่ซูชิเซตประกอบด้วยอากามิโอโทโร่และชูโทโร่เนื้อปลามากุโระทั้ง3คำอร่อยดีเสียดายที่สั่งซ้ำไม่ได้ครับซึ่งจานนี้ก็มาเสิร์ฟช้าครับ อีกจานที่ผมชอบคือปลาฮอกเกะย่างครับย่างออกมาได้ร้อนๆเป็นจานเดียวเลยที่ได้ทานแบบร้อนๆครับ กุ้งเผาก็มาแบบไม่ร้อนอีกแล้วครับเสิร์ฟมาแบบเย็นๆทำให้พวกมันกุ้งมันแห้งเนื้อกุ้งก็แห้งความอร่อยเนี่ย drop ลงไปเยอะเลยครับส่วนนี้เป็นกุ้งพริกเกลือก็มาแบบเย็นๆเช่นเดียวกันครับ อีกอย่างที่ผมอยากให้ปรับปรุงก็คือเรื่องของการเสิร์ฟซูชิครับเสิร์ฟได้ช้ามากๆเลยนะครับรอรอบหนึ่ง10 นาทีถึง20 นาทีนะครับตามไปก็ยังช้าอยู่ มาถึงในส่วนที่เป็นขนมหวานกันบ้างครับ โมจิหยดน้ำเนี่ยทำออกมาได้ดีตัวแป้งโมจิเนี่ยเหนียวหนึบกำลังดีนะครับ แล้วก็ตัวซอสที่ราดน่ะรสชาติเข้มข้นไม่หวานจนเกินไป ชีสเค้กหอมกลิ่นชีสรสชาติหวานกำลังพอดีมีเปรี้ยวนิดๆทานแล้วรู้สึกสดชื่น ส่วนนี้เป็นคอฟเฟิลกับไอศครีมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ตัวคอฟเฟิลออกมากรอบๆนะครับราดด้วย crumble แล้วก็วิปครีม ส่วนไอศครีมเนี่ยรสชาติโยเกิร์ตเปรี้ยวหวานหอมมันอร่อยวาราบิโมจิราดซอสมาซึ่งตัวซอสเนี่ยหวานกำลังพอดีไม่หวานจนเกินไปคลุกกับถั่วทานแล้วเนี่ยรสชาติดีก็นี่เป็นชีสเค้กอีกแบบหนึ่งครับซึ่งด้านหน้าเขาจะทำเป็นแบบน้ำตาล burn มากรอบๆตัวนี้ผมชอบอร่อยเลยล่ะต้องบอกว่าอร่อยได้เลยสำหรับจานนี้ครับส่วนนี้ผมก็สั่งมาเบิ้ลอีกรอบนึงเพราะว่าติดใจนะครับในส่วนของเป็นไอศครีมส่วนมาการองอันเนี้ยผมก็ชอบนะครับสำหรับร้านนามะเพราะว่าไม่ได้หวานอย่างเดียวครับมันมีรสเปรี้ยวด้วยทานแล้วสดชื่นเวลาทานพวกกับขนมเนี่ยไม่หวานจนเกินไปส่วนไอศครีมเนี่ยวนสั่งไป 2-3 รอบเพราะว่าติดใจตัวไอศครีมครับใครที่เคยไปทานร้านนามะมาแล้วสามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้ครับ